และก็แน่นอนว่าคุณตาเจ้าของหุ่นยนต์สอยมะม่วงนั้นเขาก็ออกมาขายผลไม้ด้วยท่าทางตลกๆเหมือนกับทุกครั้งจนเป็นที่สนใจของนักผจญภัยทุกคนที่กำลังเก็บเลเวลอยู่ และเหตุผลที่หุ่นยนต์ตัวนี้นั้นขยับตัวแบบไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นักก็เป็นเพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมด้วยระบบอนาล็อกที่ผู้บังคับหุ่นนั้นจะต้องควบคุมระบบทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด และทันทีที่ร้านค้าของคุณป้าได้ทำการเปิดบริการเรียบร้อยแล้วชินจิระฆังทองนั้นก็กระโดดขึ้นรถและพร้อมที่จะออกปฏิบัติการทันที โดยเขานั้นก็จะเอาผ้าคลุมของเขาไปติดเอาไว้ที่ด้านหลังรถเพื่อให้มันปลิวไสวอย่างสวยงามในตอนที่เขาขับรถออกไป และทันใดนั้นเอง ก็ดูเหมือนว่าในวันนี้กลุ่มของสาวๆนั้นก็มีแผนลับที่ซ่อนอยู่เหมือนกัน โดยพวกเธอทั้งสี่คนนั้นก็ได้กลายร่างเป็นสาวยาโพชั่นสุดน่ารักทันที และนั่นจึงทำให้ชินจิระฆังทองที่ในวันนี้นั้นเขาก็มั่นใจว่าเขาจะเป็นคนที่เด่นที่สุดนั้นก็ถึงกับตกใจทันที แล้วหลังจากนั้นเหล่านักผจญภัยทั้งชายและหญิง พวกเขาต่างก็มารุมซื้อ potion กับสาวยา potion ทั้งสี่คน โดยไม่มีใครสนใจชินจิระฆังทองเลย ตัดภาพไปที่ซาคางามิและซายูริที่เข้าต่อสู้กับ monster มัมมี่อย่างห้าวหาญ โดยซาคางามิที่มีอาชีพเป็นนักธนูนั้นเธอก็ยิงธนูธาตุน้ำแข็งเข้าใส่ monster อย่างแม่นยำและเพื่อนร่วมปาร์ตี้ที่เป็นนักเวทนั้นก็ทำการร่ายเวทน้ำแข็งเข้าใส่มัมมี่เพื่อลดความเร็วของพวกมันลงไปอีก และนั่น จึงทำให้เหล่านักผจญภัยหลายร้อยคนนั้นก็เข้าต่อสู้กับเหล่ามัมมี่อย่างห้าวหาญ เพราะว่าในวันนี้นั้นพวกเขาก็มี potion และลูกธนูให้ใช้กันอย่างไม่อั้นเลยนั่นเอง ตัดภาพไปที่นักผจญภัยชายคนหนึ่งที่เดินมาขอซื้อ potion จากชินจิ และก็ดูเหมือนว่านักผจญภัยชายคนนี้เขาก็ตั้งใจที่จะเดินมาซื้อ potion จากเขาโดยเฉพาะ และทันทีที่ทั้งคู่นั้นทำการซื้อขายกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนนั้นก็ถึงกับยืนอึ้งกันในทันที และทันใดนั้นนักผจญภัยหนุ่มคนนั้นก็ตะโกนออกมาอย่างดีใจสุดขีดที่ในที่สุดเขาก็สามารถซื้อ potion จาก ชินจิระฆังทองผู้โด่งดังได้แล้ว และก็ดูเหมือนว่าตัวของชินจินั้นเขาก็รู้สึกดีใจจนน้ำตาไหล และทันใดนั้นคุณป้าเจ้าของร้านก็แสดงความยินดีกับชินจิที่ในที่สุดนั้นเขาก็สามารถขาย potion ได้สักที และเหล่าสาวๆที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานนั้นพวกเธอก็เพิ่งได้รู้ความจริงในวันนี้นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันโดยนักผจญภัยหนุ่มนั้นก็บอกว่าเขาเคยพยายามเรียกชินจิเพื่อขอซื้อ potion มาหลายครั้งแล้ว และก็แน่นอนว่าชินจิระฆังทองที่ขับรถเร็วปานจรวดนั้นก็ไม่เคยได้ยินเสียงเรียกของลูกค้าเลย แล้วหลังจากนั้นบรรยากาศของการเก็บเลเวลของนักผจญภัยหลายร้อยคนนั้นก็ดำเนินไปด้วยความปกติ โดยส่วนใหญ่นั้นพวกเขาก็ใช้วิธีคล้ายๆกันคือให้นักธนูนั้นใช้ลูกธนูธาตุน้ำแข็งยิงไปที่บริเวณขาของมัมมี่ เพื่อให้พวกมันนั้นเคลื่อนไหวได้ช้าลงแต่เนื่องจากว่าลูกธนูธาตุน้ำแข็งนั้นมันมีราคาแพง นั่นจึงทำให้ปาร์ตี้ที่มีนักเวทนั้นพวกเขาก็จะร่ายเวทน้ำแข็งที่มีต้นทุนถูกกว่าจากการดื่มน้ำยา potion สีฟ้า แต่ถึงอย่างนั้นลูกธนูจากนักธนูนั้นมันก็เร็วกว่าหลายเท่าเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาร่ายเวท ดังนั้นพวกเขาก็จะต้องวางแผนกันดีๆเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากนั่นเอง ตัดภาพมาที่บริเวณตลาดนัดชั้นสองในเวลาที่ค่อนข้างเย็นแล้วและเหล่านักผจญภัยหลายๆคนนั้นต่างก็เริ่มทยอยกันกลับแล้ว เหล่าเด็กๆเผ่าก็ปลินที่มารับจ้างเก็บไอเทมนั้นต่างก็มาพูดคุยกันหลังเลิกงาน โดยสมาชิกคนหนึ่งนั้นก็ออกความเห็นว่าอยากที่จะลองขึ้นไปที่ด้านบนชั้นสาม และสมาชิกอีกคนก็ออกความเห็นว่าข้างบนนั้นมันอันตราย แล้วสมาชิกที่เหลือก็ออกความเห็นว่าข้างบนนั้นก็น่าที่จะยังมีนักผจญภัยอยู่เป็นจำนวนมากนั่นจึงทำให้มันก็น่าที่จะปลอดภัยอยู่ และทุกคนก็หันไปถามความเห็นของกัปตันที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม และก็แน่นอนว่ากัปตันที่จริงๆแล้วเขาก็อยากลองขึ้นไปอยู่แล้วเขาก็ตอบตกลงทันที และจริงๆแล้วเด็กๆเผ่าก็ปลินกลุ่มนี้พวกเขาก็เคยขึ้นไปทำงานบนดันเจียนที่อยู่บนเกาะลอยฟ้ามาแล้ว และพาหนะที่พาพวกเด็กๆให้ขึ้นไปนั้นก็คือรถคันนี้ โดยรถวากอนคันเล็กๆคันนี้นั้นมันก็เป็นรุ่นที่ดีที่สุดที่มีถึงห้าที่นั่ง และถึงแม้ว่ามันจะไม่มีซันรูฟแต่มันก็มีชั้นดาดฟ้าที่ให้พวกเด็กๆนั้นขึ้นไปนั่งชมวิวได้แบบสบายๆโดยทุกที่นั่งนั้นก็จะมีที่ปั่นจักรยานที่เป็นระบบทดเฟืองอย่างดีเพื่อช่วยผ่อนแรงให้กับพวกเด็กๆและนั่นจึงทำให้พวกเด็กๆนั้นสามารถปั่นขึ้นเนินได้อย่างสบาย และนอกจากนั้นในที่นั่งของกัปตันที่อยู่บนชั้นสอง เขาก็เลือกได้ว่าจะนำแรงปั่นเหล่านั้นไปใช้ในการเคลื่อนที่ หรือเก็บเอาไว้ก่อนในเครื่องเก็บพลังงานที่เป็นอุปกรณ์ไขลานที่มีอยู่ถึงห้าอันด้วยกัน และฟีเจอร์ที่สำคัญอีกอย่างของรถคันนี้ก็คือ ที่บริเวณที่นั่งชั้นล่างนั้นมันก็สามารถปรับให้กลายเป็นห้องนอนที่กว้างขวางให้พวกเด็กๆนั้นสามารถนอนค้างคืนกันได้แบบสบายๆและสาเหตุที่นายช่างเผ่าก็ปรินนั้นสามารถนำเอาเครื่องไขลานแบบนี้มาใช้ในรถได้ก็คือ ความผิดพลาดของผู้ดูแลระบบของเกมที่ต้องการทำให้นาฬิกาไขลานเรือนเล็กๆนั้นไม่จำเป็นต้องไขลานบ่อยๆพวกเขาจึงเผลอทำให้วัสดุที่นำมาทำที่ไขลานนั้นมันมีประสิทธิภาพเกินจริงไปมาก และเมื่อก็ปลินนักประดิษฐ์นั้นไปแกะดูข้างใน พวกเขาจึงสามารถสร้างอุปกรณ์ไขลานขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพเกินจริงไปมากได้เหมือนกัน